รีวิวแมน
ของเล่นเซนไตหรือมาสค์ไรเดอร์ทั้งมือหนึ่งและมือสองสามารถติดต่อได้ทางร้าน Toy Forever ได้เลยนะครับ วิธีติดต่ออยู่ที่หน้าจอเลย ทั้ง ไลน์ เบอร์โทรศัพท์และแฟนเพจ สนใจอะไรหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็ติดต่อไปได้เลยจ้า
สวัสดีครับดีครับครับยินดีดีต้อนรับสู่การรีวิว <laughs> โอ้ยพูดยากชะมัดเลย ไอ้สำเนียงเข็มขัดของ Wizard เนี่ย อ่ะ วันนี้เป็นการรีวิว มาสค์ไรเดอร์วิซาร์ดเซตนั่นเอง นี่ มาทั้งเข็มขัดมาทั้งอาวุธมาทั้งแหวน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 เต็มเลย จริงๆมีมากกว่านี้อีกนะฮะ แล้วก็เข็มขัดเนี่ยจริงๆมีสายนะ มีสายมีสายแต่ว่าไม่ได้เสียบให้เขาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอ่อตอนรีวิวมันมันมันค่อนข้างเกะกะนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนี้ก่อนดีกว่านะ อ่า driver กันก่อนเลย อ่า อันนี้นะฮะ เป็นงานมือสอง เป็นงานมือสองหมดเลยนะ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็เลยไม่มีกล่องให้ดูนะครับว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะฮะ แต่ว่าชื่อจริงๆของ driver ตัวนี้เนี่ย ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้เขียนว่า Wizard Driver นะ เขาเขียน Wizard Driver อันนี้ก็ไม่ใช่ Wizard Sword-Gun มันคือ Wizard Sword-Gun นะครับ โอเค มาดูกันดีกว่า เปิดสวิตช์ตรงนี้ เข็มขัด Wizard เนี่ยมันยังเป็นยุคที่ยังไม่ใช่เปิดมาแล้วแบบเป็นชื่อของเข็มขัด ก็คือเปิดมาแล้วเป็นเสียงเอฟเฟกต์ไม่ใช่ชื่ออย่างเช่นอ่าอะไรนะเซนโกคุไดรเวอร์ของไกมุอย่างเงี้ยเปิดมาก็แบบบอกเลยว่านี่เราชื่อเซนโกคุไดรเวอร์นะ กดปุ๊บ อ่าก็เป็นเสียงมังกรคำราม เพราะว่าไรเดอร์วิซาร์เนี่ยมีมังกรด้วยนะฮะเรื่องนี้อ่านี่อ่ะเรามาดูรูปร่างรูปลักษณ์ของเขาก่อนนะฮะก็เป็นมืออ่าคือกิมมิคของเรื่องนี้นี่ก็คือมือนะฮะ มือหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้านิ้วนะครับนี่ก็คือหมุนอย่างนี้โยกอย่างนี้ปุ๊บเขาก็จะเห็นปะเหมือนการ เปลี่ยนเปลี่ยนมืออ่ะ อ่า แล้วก็มีไฟตรงนี้ ถ้ามืออยู่อย่างนี้จะเป็นเสียงตอนแปลงร่างชาบิดูพิชาจะเห็นชินอิชาบิดูพิชาจะเห็นชินแล้วก็ แอล อี ดี ตรงนี้จะแบบ หลายสีมากหลากสีเลยนะฮะ อ่ะหมดเวลาของเขาละดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เวลาใช้ท่าเป็นแหวนอีกชนิดหนึ่งเนี่ยเป็นแหวนแหวนชนิดนี้เป็นแหวนใช้ท่าส่วนแหวนพวกนี้เนี่ยเป็นแหวนแบบแปลงร่างทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับใส่ฐานตรงนี้นะฮะมาแล้วก็มาลองแปลงร่างกันนะฮะปึ๊บ แต่ก็สวยดีเนาะ ไม่ได้ตั้งใจจะมาแตะนะ <laughs> จริงๆตั้งใจจะมาโชว์หน้ากล้อง แต่ไม่เป็นไรเผลอแตะไปแล้วก็ อ่าดู ตรงนี้ มันจะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ด้วย ที่แหวนด้วยนะฮะ แล้วเขาก็จะอ่านโค้ดของเขา นี่ก็คือเฟรม แล้วก็ออกปุ๊บ มีเสียง please แล้วก็เสียงด้วยตามเสียงเอฟเฟกต์ของแต่ละแหวน อันนี้ก็ฮิ ฮิ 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 ฮินะ อย่าออกเสียงเพี้ยนล่ะ ฮิมันคือไฟ อ่า เราจะเปลี่ยนร่างอีกที เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนจะเปลี่ยนร่าง เอามาดูแหวนกันก่อน เมื่อกี้ยังไม่ได้ให้ดูเลย คือแหวนเนี่ย ตอนแรกเนี่ยมีปัญหามากเลยนะ เพราะว่ามันมันมันสวมได้แค่นี้ไง เนี่ย มันลงได้แบบนิดเดียวเองอะนะฮะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไซส์ตรงเนี้ยมันเป็นของเด็ก มันสามารถถอดเปลี่ยนได้นะฮะ ตรงเนี้ยเนี่ยมันสามารถดันออกมา เนี่ย แล้วก็เอาไซส์ผู้ใหญ่ ไซส์แหวนผู้ใหญ่มาเปลี่ยนได้ มันก็จะลงไปลึกเหมือนในหนังเลยนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้นี่เปิดปิดได้ ก่อนแปลงร่างในหนังเขาจะปิดตรงนี้ลงมาปุ๊บ มา แล้วก็ทำท่าเท่ๆ แล้วก็แตะตรงนี้ เราจะแปลงอีกรอบเราก็ต้องดันตรงนี้ นี่ดันตรงนี้ลงหรือดันตรงนี้ขึ้นก็ได้ค่าเท่ากัน อ่ะต่อมามาดูร่างนี้บ้าง อ่า เอาร่างธรรมดาก่อนนะฮะ ชอบเวลาไฟมันส่องนะสวยดี เสียง water แปลว่าน้ำ แล้วก็มีเสียงน้ำ สู้เสียงมันอยู่ฮาวายเลย <laughs> ดินมั่งดิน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  ฟังทีแรกนี่ฟังไม่ออกอะไรวะไม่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 เฮนชิน ชาบูชาบู รู้ได้ว่าอยากกินชาบูแล้วก็ไปเฮนชินกันนะเออชาบูไหมจ๊ะน่าเฮนชิน ไม่ใช่ <laughs> ฟังเหมือนดมเลย ดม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  แต่ว่าดินแล้วก็ต้องลม เสียงเฮอริเคนแล้วก็เสียงลมฟิวนิดนึงเฮอริเคนฟิวอันนี้มันพูดอะไรอ่ะ <laughs> ในส่วนของแหวนเนี่ยอย่างที่รู้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่ารูปร่างอ่ะมาจากหน้าตาของแต่ละร่างของไรเดอร์นั่นเองนะฮะมาดูไหนมาดูร่างอัปเกรดดิ ดมดินโดโดดีเก้าดมดินแล้วก็ดมเก้า ปิ้ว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 จิ้วจิ้วนี่แน่นี่แน่ปิ้วปิ้วแหวนร่างสุดยอดสิ Infinity นะฮะ แปลงร่างแปลงเริ่มหมดแล้วเดี๋ยวมาดูพวกนี่อันนี้บ้างใช้ท่าบ้างใช้ท่าบ้าง อ่า ลองดูซิเสียงจะเป็นยังไง ปะโถพี่รีวิวแมน มั่วตัวจริงๆเลยละไอแหวนแบบนี้แหวนรูปทรงนี้มันต้องพลิกมือเป็นอย่างนี้ มันก็แจ็คใส่ใส่เข้าให้สิเออ ดูนี้บ้างไม่ตายไม่ตาย ปัจมาจิทัชโกหรือปัจมาจิทัชโก ฟังออกแค่ตอนท้ายอะทัชโกทัชโกคือแตะแล้วไป ถ้าไม่ตาย ก็คือตัว Wizard Driver เนี่ยมันจะมีลูกเล่นหลากหลายก็ด้วยของเสริมนั่นแหละฮะตามสไตล์ของเล่นอ่าเฮเซเฟสสองนะฮะแต่ว่าจริงๆอ่ะมันยังมีอีกเยอะเลยแล้วก็มีอีกมากกว่านี้อีกนะฮะจะบอกว่าของพวกนี้เนี่ยหาสามารถหาซื้อได้จากร้าน Toy Forever นะครับผมเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้หน้าจอตรงนี้นะฮะก็สนใจอยากได้ยังไงของมือสองหรือว่ามือหนึ่งก็มีลองถามเขาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะลองเอาเอาแหวนท่าพิเศษอย่างเงี้ยเอามาอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะสองอันแล้วกันนะ ก๊อปปี้ก๊อปปี้นี่ดูรูปดูรูปเขาดิอ่าเห็นไหมนี่หลายตัวหลายตัวหลายตัวเออ sleep โอเคหลับนะฮะจบอ่ะถามว่าทำไมไม่เอามารีวิวให้หมดเลยแหวนในนี้มันมันเยอะมากมันเยอะเกินไปนะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวๆยังเหลือไอ้นี่อีกอ่ะว่าแล้วก็มาดูอันนี้กันดีกว่า อันนี้คืออาวุธของ Mask Rider Wizard นั่นก็คือ DX Wizard Sword กันนั่นเอง นี่นะฮะเอามาดูรูปร่างของเขากันก่อนนะครับ นี่ดูความยาวพอใช้ได้นะใช้ได้ เออ นะ ปลายดาบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แสง แอล อี ดี จะเล่นตรงนี้มี ห้า แสง ห้า สีกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะนะจ๊ะนี่อ่าตรงนี้เป็นมือสวิตช์เปิดตรงนี้ใส่ถ่าน สาม ก้อน ตรงนี้ก้อนหนึ่งตรงนี้ สอง ก้อนนะฮะ สาม เอ ครับอ่ะวิธีจะให้เป็นปืนเนี่ยก็พับตรงนี้กดปุ่มตรงนี้ปุ๊บแล้วหักปลายดาบเข้าปั๊บกดตรงนี้ปั๊บแล้วงอลงมาปุ๊บอ่าเท่านี้ก็เป็นปืนแล้วล่ะครับท่านผู้ชมปิ้ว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 อ่ะมาเปิดสวิตช์ฟังกันดีกว่าครับกดตรงนี้ แสงสีขาวตรงนี้ฟึ้งปุ๊บ อ่าเสียงยิงปืนแต่สังเกตตรงนี้แสงจะเปลี่ยนไปอ่าทุกครั้งที่ยิงนะฮะดู แดง ฟ้า เขียว เหลือง ขาวอ่า สวยเนาะ สวยอะสวยอะรู้สึกตรงนี้ชอบ อ่าลองเปลี่ยนเป็นดาบที่เสียงจะเปลี่ยนไปไหมก็กดตรงนี้ปั๊บปลายดาบออกมาปึ๊บ อ่ามีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยชิง ดันตรงนี้อ่าโอเค เสียงมีสองอันคือชิงฉวบชิงฉวบแต่ว่าแสงจะเปลี่ยนไปเหมือนกับตอนยิงเลยอ่าลูกเล่นต่อมาก็คือมือ ไม่ได้มีไว้ประดับเฉยๆเวลาใช้ท่านั่นเองก็คือแหกตรงนี้เข้ามา <laughs> ปึ๊บ แอล อี ดี Random ตามจังหวะ อ้ามือออกมาอ่าอ้ามือออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสแกนโดนอะไรปะโทปะทังเอามาเอามามามาอ่านี่อาจารย์อธิบายว่านี่เขาอ้ามือลักษณะอย่างนี้นะ เขาพูดอะไรไม่รู้จะบอกว่า shake hand รู้จะจะ shake hand อะไรของเขาน่ะ shake hand คือการจับมืออ่าจับมือ เราก็ต้องเอามือใส่แหวนเนี่ยอ่าจับมืออย่างนี้นี่จับมือนะฮะเป็นการสแกนแหวนนั่นเองใส่แหวนแล้วก็วางตรงนี้นี่นะฮะโอเคอ่าแล้วจะสแกนอีกรอบเราต้องหุบมือออกมาก่อนปั๊บ อ่าแล้วก็อ้าอีกทีหนึ่ง สมมติว่าอันนี้ อ่า ทำท่าแบบตามในหนังสักทีหนึ่งก่อนนะฮะ อ่าจับมือ shake hand มีไฟ flame slash strike แล้วก็ฮีฮีฮี กด อ่าอ่ะลองเปลี่ยนเป็นปืนดิเสียงจะต่างกันไหม เสียงตรงนี้ก็ไม่เหมือนกันแล้วนะ นั่นแหละ shooting shake hand เป็น shooting shake hand shooting strike อันเก่ามาเป็นอ่า slash ใช่ไหมอันนี้เป็น shooting แต่ว่าฮิฮิตรงนี้เหมือนกัน สับๆกันนะ แรนดอมเอาอันไหนเป็นดาบบ้างปืนบ้างนะฮะ อันนี้เขาดูหลังนะ วุ้ม อืมก็คือเสียงเหมือนกันนะฮะ ถ้าเป็นแหวนที่มันไม่ใช่แบบแบบเป็นแหวนล่างเนี่ย โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรีวิว มาสค์ไรเดอร์วิซซาร์ดเซตนะฮะ ประกอบไปด้วยเข็มขัดแปลงร่างและอาวุธนั่นเองนะครับ และแหวนอีกจำนวนหนึ่งนะครับ และสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ ก่อนจากกันไปกดตัวไอบริเวณนี้อ่ะไปดูรีวิวแมน หนึ่งจุดห้า นะครับผม และก็สติ๊กเกอร์ไลน์รีวิวแมนของพี่รีวิวแมนนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ ก่อนจากไปแปลงร่างด้วยอันนี้หน่อยสิเออ
ให้ฉันอยู่ข้างเธอผจญภัยด้วยกันในดินแดนแห่งฝัน เปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้พลันสดใสทุกใจเมื่อไร ให้คิดถึงกันไว้ ขอแค่เพียงเธอพร้อมจะทำตามใจ ไปกับ Reviewman